สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้เราก็ได้หอยเชอรี่มานะครับ ก็เป็นหอยเชอรี่ตามทุ่งนานะครับ ก็ไปเก็บมาได้ค่อนข้างเยอะนะ ก็เดี๋ยวเราจะพักไว้ในน้ำก่อนนะฮะ แล้วก็วันนี้เราก็มี อันนี้เลยนะครับ มีทั้ง อะไรนะแตงโมนะครับ เปลือกแตงโม ฟักทอง แล้วก็อะไรเนี่ย มีทั้งผัก แครอทก็มีนะครับ คือวันนี้เนี่ยเด็กนักเรียนเขาทำพานไหว้ครูนะฮะ เราก็ เลยขอมานะทุกคนนะ เพื่อที่ว่าเราจะเอามาให้ อะไรอะ หอยนะฮะ นี่เลย ก็จะเป็นหอยเชอรี่นะฮะทุกคน หอยเชอรี่ หอยเชอรี่กับหอยขมนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็ให้มันกินแหนแดงไปแล้วตอนเช้านะ คือใส่แหนแดงเยอะมากนะทุกคนนะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นตัวใหญ่นะฮะ ฝั่งนี้จะเป็นตัวเล็กนะครับ คือแหนแดงเนี่ย ก็คือค่อนข้างเยอะนะทุกคนนะ แล้วก็เลิกงานกลับมาเนี่ย โหหมดเลยนะทุกคนนะ ไม่เหลือเลยอะ เราก็โรยลงไปนะ โอเค ฝั่งนี้จะเป็นตัวใหญ่นะฮะ นี่นะ ซึ่ง ถ้าทุกคนสังเกตดูนะ มันจะมี ไอ้กล้วยนะ ต้นกล้วยที่ผมเอาลงเนี่ย มันก็กินไป เนี่ย ให้ทุกคนดูใกล้ๆนะ นี่ เห็นไหมฮะ อันนี้เนี่ยเป็นรอยที่มันกินนะทุกคนนะ คือมันกินค่อนข้างดีนะครับ นี่อย่างเช่นใบกล้วยเห็นไหมฮะ คือใบเดิมเนี่ยมันไม่ได้ขาดนี้ทุกคนนะ คือเพราะหอยนั่นเนี่ยที่มันกินเนี่ย ก็คือเอาลงเมื่อวานเนี่ย นะฮะ